คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะว่าทางโลกกับทางธรรมมันแยกกัน นี่เป็นปัญหาของคนเลยนะ คนรวยแล้วก็คิดว่าตัวเอง จิตวิญญาณสูงไม่พอก็เลยต้องไปแสวงหา ส่วนคนยังไม่รวยก็คิดว่า เออ เออฉันฉันคงมีบาปอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรของเขาอะแต่ประเด็นคือคุณจะรวยได้ คุณจะต้อง เป็นคนที่พูดง่ายๆต้องสำเร็จทั้งทางธรรมและทางโลกเข้าใจป่ะคนเข้าใจผิดว่าต้องทำสำเร็จทางโลกและทางธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเดี๋ยวสำเร็จทางโลกก่อนค่อยไปพัฒนาทางธรรมหรือสำเร็จทางธรรมจะมีทางโลกไม่ได้เพราะว่า ถ้าเกิดคนสำเร็จทางธรรมจะต้องดูแบบว่าสมถะนึกออกป่ะจะต้องดูสมถะรวยไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็นี่ปัญหาของคนส่วนใหญ่ถ้าเจ็ดปีแรกของชีวิตเนี่ยเจ็ดปีแรกของชีวิตคุณถูกโปรแกรมมายังไงนะคือถูกคนอื่นใส่หัวมายังไงถูกพ่อแม่ใส่หัวมายังไงถูกเอ่อถูกคุณครูใส่หัวมายังไงเจ็ดปีแรกของชีวิตคุณอ่ะตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดปีอ่ะ คุณเป็นอย่างนั้นตลอดเลย นี่เป็นเหตุผลนะที่บางทีคนรวยก็รวยขึ้นคนจนก็จนลงทำไมรู้ป่ะเพราะว่าเวลาคนเวลาใครที่เกิดมาในครอบครัวที่ ไม่ค่อยมีกินเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจาก mindset ของพ่อแม่ด้วยแล้ว mindset ของพ่อแม่ก็ใส่เข้าไปหาเขาไงก็ใส่ใส่โปรแกรมใส่เข้าไปหลายหลายตั้งเจ็ดปีแรกนี่เขาก็จะคิดแบบนั้นตลอดนะมันไม่ได้เกี่ยวกับทางโลกทางธรรมอะไรของเขาเนี่ยส่วนใหญ่คนมันจะรวยไม่ได้เพราะว่ามันถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กแล้วเจ็ดปีแรกโอเคป่ะคุณสังเกตเนี่ย บางทีเนี่ยถึงแม้ว่าเด็กเอ่อเด็กบางคนเนี่ยเกิดมาจากคุณร่ำรวยเนี่ยตัวเองไม่ค่อยตัวเองไม่ค่อยแบบว่าเอาฐานเท่าไหร่นะ แต่ว่า ทำไมเขาถึงก็รวยต่อ ไม่ได้พูดถึงมรดกนะแต่มันมี มันมี sense ของความ มันมีเขามี sense ของความมี mindset อะของที่พ่อแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เจ็ดปีแรกเพราะฉะนั้นเจ็ดปีแรกโคตรสำคัญเลยแต่ถ้าเจ็ดปีแรกของคุณเนี่ยเป็นมาแบบไหนแล้วคุณ อ่าเจ็ดปีแรกของชีวิตเนี่ย มาแบบไหนคุณแก้ได้ไหมแก้ได้แน่นอนไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไปในอดีตนะครับไม่ต้องเป็นต้องแบบว่าโอ้โหไปขุดอดีตกัน สะกดจิตกัน จริงๆคุณสะกดจิตตัวเองทุกวันอยู่แล้วจริงๆก่อนนอนคุณสะกดจิตตัวเองทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้จะมาสอนอะไรเด็ดๆวิชามหาเศรษฐีใช่ไหมผู้ตื่นรู้เพราะว่าเราจะต้องแต่งงานกันระหว่างทางโลกและทางธรรมไปด้วยกันสองอย่างมันแยกกันไม่ได้นะครับทุกอย่างมันมาจากภายในหมดเลยนั่นก็คือทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่ข้างในแล้วคุณก็จะ เป็นผู้ตื่นรู้จากภายในและก็มั่งคั่งร่ำรวยในภายนอกด้วยนี่คุณต้องเอาทั้งสองอย่าง ใช่ไหมไม่ไม่เอ่อแต่ก่อนอื่นนะครับเรื่องสำคัญระดับประเทศที่เราต้องถกกันตอนนี้เลยนะครับทุกคน
ระดับประเทศ
ระดับประเทศเลยเมื่อกี้มีคนถามมาและกล่าวหาไม่ได้กล่าวหาหรอกเขาแบบ <laughs> สงสัยสงสัยอาจารย์บัณฑิตทำโบท็อกซ์มาหรือเปล่า อันนี้สำคัญระดับประเทศเราจะต้องมาแถลงข่าวแถลงการกันตอนนี้เลยนะครับทุกคนไม่ได้แล้วนะครับผมจะต้องแถลงการและบอกว่าบอกอย่างใจจริงกับพวกทุกคนจากทุกคนนะครับว่า ไม่มีเลยนะครับหน้านี้บริยังบริสุทธิ์ virgin อยู่นะครับ หน้าหน้านี้ยัง virgin อยู่นะครับทุกคนยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่นะครับเพราะไม่มีโดนเอ่อไม่มีการโดนโบท็อกมาแล้วนะครับทุกคน อันนี้ขอให้เคลียร์ว่านี่ยังห้าสิบนี่คือหน้าคนห้าสิบนะทุกคนดูริ้วรอยแทบไม่มีอ่ะอ่าถ้ามีตรงนี้ก็อาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ธรรมชาติใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไปฉีดถ้าเป็นโบท็อกมันจะมันจะมันจะเอาไม่ขึ้นเลย จะเอาไม่ขึ้นเลยตรงเนี้ย
ถูกต้อง
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอออันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจคลายสงสัยแล้วใช่ไหมครับทุกคนจะได้เข้าเรื่อง อันนี้ต้องต้องไม่มีศัลยกรรมนะมันศัลย
<laughs> ต้องแถลงข่าว
ใช่ต้องแถลงข่าวเลยนะอันนี้ โอเค สรุปคือเจ็ดปีแรกของคุณ คุณไม่มีจิตสำนึกเองนะส่วนใหญ่เด็กๆไม่มีจิตสำนึกเองแล้วเขาก็ถูกโปรแกรมใส่หัวโดยคนอื่น โดยคนอื่นโดยสิ่งสมมุติคนเกิดในเอ่อผมเกิดสงขลาใช่ไหมผมเกิดหาดใหญ่สงขลา อ่า ก็อ่ะก็จะได้โปรแกรมอีกแบบหนึ่งจะได้ได้ความคิดแบบคนรอบข้างพ่อแม่ผมพูดไงก็ใส่เข้าไปหมดเลยเพราะเด็กๆมันตื่นขึ้นมามันก็แบบแบงค์หมดไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นรับหมดแล้วพ่อแม่ทุกอย่างที่พ่อแม่ทำทุกอย่างที่อยู่รอบตัว เข้าเรื่องแล้วตอนสามขวบผมย้ายมาอยู่หัวลำโพงนะตรงใกล้ๆหัวลำโพงเลยก็ตอนนั้นก็เป็นตึกห้องแถวธรรมดาเอ่อเช่าเขาอยู่ เราก็มีเพื่อนบ้านอีกแบบหนึ่งเราก็ได้ยินแล้วนี่นี่นั่นก็คือถูกโปรแกรมเข้ามาเจ็ดปีแรกไม่มีความคิดเรามันไม่มีความคิดของตัวเอง ตามตามนั้นหมดเลยแต่มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวนะครับคุณสามารถโปรแกรมใหม่ได้ผมโชคดีตอนอายุสิบสี่เนี่ยไป ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตของผมเลยชื่อว่า uh, The Greatest Salesman in the World หรือมันไม่ใช่เกี่ยวกับ salesman นะ มันไม่ใช่เกี่ยวกับนักขายนะมันหนังสือชื่อว่าสิบคัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็ผมเคยเผยแปลหนังสือเล่มนั้นมาตอนนี้หมดสต็อกไปแล้วขายเกลี้ยงหมดไม่เหลืออยู่สองเล่มบ้านผมแต่ประเด็นคือหนังสือเล่มนั้นมันโปรแกรมใหม่เลยนะโปรแกรมจิตของผมใหม่หมดเลย แล้วผมจะสอนคุณวิธีการโปรแกรม หัวสมองตัวเองให้คุณแบบมีความสมสำเร็จสมบูรณ์มั่งคั่งทุกอย่าง แต่มันนี่คุณสังเกตไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนเนี่ยทำไมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่ได้ทำไมกี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมทำไมสิบปียี่สิบปีก็เหมือนเดิมเข้าใจป่ะมันเป็นเพราะว่าเขาโปรถูกโปรแกรมมา พูดอะไรไปสอนอะไรไปหรืออะไรก็ตาม หรือว่าหรือเขาได้ยินอะไรใหม่ๆมามันไม่เปลี่ยนเพราะว่า เขาเจ็ดปีแรกของชีวิตเขาหรือเจ็ดปีแรกของชีวิตเรา ไม่เคยมันมันเอาตรงนั้นอะมาเอามาค้านตลอดเพราะฉะนั้น การที่ไปบอกว่าเฮ้ยคุณมั่งคั่งร่ำรวยได้แบบเงินไหลเข้ามาตลอด เอ่อ คนส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่เห็นจริงๆอะว่า เงินมันสามารถไหลเข้ามาได้ตลอดเวลา เขาจะไม่มีทางเชื่อเด็ดขาด อย่างตอนที่รุ้งเนี่ยเริ่มมาหาผมตอนแรก ตอนนั้นผมก็เริ่มมีเงินไหลเข้ามาตลอดเวลาตอนนั้นสิบน่าจะเป็นเจ็ดแปดเออหกปีละหกปี ผมผมผมก็ทำออนไลน์เป็นช่วงแรกๆของออนไลน์เลยใช่ไหมแล้วก็เงินก็ไหลเข้ามาตลอดเวลาลุงก็เห็น ถึงได้เห็นนอนนวดหน้านอนนวดหน้าไปลุงนวดหน้าให้ผม ลุงลุงกดแรงดึงดูดนะทุกคนรู้จักใช่ไหม เขานวดหน้าให้ผมแล้วเขาก็เห็นเงินไหลเข้ามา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  แบบผมตั้งโทรศัพท์ไว้เป็นเสียงกระชิงไง พอเขานวดหน้าเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงแล้วกระชิงผมก็บอกแล้วลุงก็ถามว่าอะไรอาจารย์เพราะว่าอ๋อนี่มีคนโอนเงินเข้ามาอีกละโอนเงินเข้ามาอีกละเด็กก็ทำไมมันฟินจังวะกูนั่งอยู่เฉยๆเงินรวยขึ้นมาคือถ้าคนไม่เคยเห็นจริงๆเขาจะไม่มีทางเชื่อ คือมันก็จะโปรแกรมกลับไปเรื่องเดิมอ่ะคือเพราะเราถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กไงว่าต้องทำงานถึงจะได้เงินใช่ไหมทำงาน เอางานไปเอาแรงงานไปแลกกับเงินเอาแรงงานไปแลกกับเงินแลกเวลากับเงินแลกแรงงานกับเงิน นี่ถ้าไม่ถ้าหยุดทำงานคือไม่ได้เงินเงินหยุดนี่คือถูกคนถูกโปรแกรมมาแบบนี้ตลอดจากโรงเรียน คือถ้าผมไม่ได้ไม่ได้ไปเริ่มอ่านหนังสือใหม่ๆโปรแกรมตัวเองใหม่ๆตั้งจิตตัวเองใหม่ๆแล้วเห็นตัวอย่างข้อสำคัญคือเห็นตัวอย่างไอ้ตั้งจิตโปรแกรมโปรแกรมตัวเองก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่า พอโปรแกรมปั๊บเนี่ยคุณจะเริ่มโปรแกรมจิตตัวเองคุณจะเริ่มดึงดูดหลักฐานที่มันเป็นแบบนั้น เข้ามาแล้วคุณก็จะเริ่มเห็น หลักฐานเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเริ่มจากจิตคุณนะผมไปนั่งฟังนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อด็อกเตอร์บรูซลิปตันนะคุณไป search ชื่อเขาเลยคนนี้ดีมากด็อกเตอร์บรูซลิปตันหนังสือของเขาโคตรดีเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์และเป็นหมอ ทาง biology ทางชีววิทยาเขาศึกษาพวกยีนของมนุษย์ใช่ไหม แล้วเขา confirm เรื่องนี้ไงเขาเอาเรื่องนี้มาเล่าที่ว่าเจ็ดปีเจ็ดปีแรกเรื่องนี้ผมไม่ได้แบบกุ อุปโลกขึ้นมานะ เจ็ดปีแรกของชีวิตมนุษย์ เจ็ดปีแรกของชีวิตมนุษย์เป็นยังไงแม่งเป็นอย่างนั้นเลยมันขามันถ้าถ้าเกิดไม่โปรแกรมใหม่ ถ้าเกิดไม่ใส่โปรแกรมใหม่นี่ยากที่จะแบบ เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสองวิธีที่จะทำให้มันเกิดโอเคป่ะที่คุณจะโปรแกรมตัวเองใหม่ ที่ด็อกเตอร์บรูซลิปตันพูดออกมา อันแรกคือ hypnosis hypnosis ก็คือการสะกดจิตนะครับการสะกดจิตนี่คุณไม่ต้องไปหา ใครมาสะกดจิตนะคุณสะกดจิตตัวเองก็ได้ก่อนนอนอ่ะ ก่อนนอนตอนที่คุณสลึมสลือง่วงนอนอ่ะตอนนั้นเจ๋งที่สุดมันเป็นช่วงที่คลื่นสมองคุณเป็นเริ่มเป็นเตต้านะครับคลื่นคลื่นเตต้า ตอนนั้นเนี่ยคุณจะสะกดจิตตัวเองได้เพราะฉะนั้นเตรียมโปรแกรมไว้ด้วยเรื่องนี้ผมสอนเคยสอนไว้ในหนังสือเสียงอันหนึ่ง อีกวิธีที่สองนะครับให้ไปเลยวิธีที่สองคือ อันนี้ยังไม่ได้เข้าห้าข้อนะเว้ยยังไม่ได้เข้า
ยังไม่เข้าอีกเหรอ
เข้าเลยก็ได้เข้าเลยก็ได้อันหนึ่งอันหนึ่งคือสะกดจิตตัวเอง อันแรกคือสะกดจิตตัวเองโอเคโอเคเข้าเลยก็ได้ เราชิวๆเราชิวๆโถรับขอเอ่อ ผมให้วิให้ใครของดีๆทั้งนั้นนะคุณก็จดๆไปฟังๆไปแล้วเดี๋ยวคุณก็ไปเปลี่ยนตัวเองได้แต่จำไว้เลยวิธีสะกดจิตตัวเองนะครับ สะกดจิตตัวเองนี่ไม่ต้องไปหา เอ่อ อะไรอะ คือมันก็คือการตั้งตั้งโปรแกรมใหม่พูดง่ายๆคือคนส่วนใหญ่พอคุณสังเกตไหมเวลามีโปรแกรมอะไรมาปั๊บเนี่ยมันรันแบบนั้นตลอดคุณใส่ข้อมูลอะไรมันก็รันแบบนั้นตลอดเวลาคนส่วนใหญ่มีโปรแกรมแบบโปรแกรมความ ความสำเร็จแบบธรรมดาเข้าใจป่ะคือบางคนเนี่ยมันเขาอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเคยอยู่ เรียนโรงเรียนแล้วคุณได้เกรดประมาณ ได้ประมาณแบบ ไม่ท็อปของห้องอ่ะแต่ประมาณแบบ คิดว่าตัวเองไม่ไม่ค่อยฉลาดพอฉลาดบ้างแต่ไม่ฉลาดมากเหลือเกรดประมาณ สองจุดแปด ปริ่มปริ่มอะไรเงี้ยคุณคุณคุณจะเป็นคนประเภทนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเป็นคนประเภทนั้นคือกูโปรแกรมตัวเองไว้แบบนั้นเลยคุณมันก็ สองจุดแปด ตลอดจนกว่ามันจะมีบางช่วงที่คุณแบบตัดสินใจ กูกูเอาให้ได้แล้วกูเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะเว้ยหรือบางคนเนี่ยเรื่องความอ้วน บางคนเนี่ยอ้วน มาตั้งแต่เด็ก ก็อ้วนแบบนั้นเลยเพราะว่าในหัวของเขามันคือ
อืม
เขาโปรแกรมมาเรียบร้อยแบบนั้นเลยถึงแม้บางช่วงจะลดลงมา
อืม
แต่ลดลงมาได้ไม่นานสักพักก็กลับไปกินใหม่กินจนอ้วนเข้ามาคือเท่าเดิม ใช่ป่ะเป็นงั้นใช่ป่ะฮันนี่
ถูกต้องใช่ค่ะ
มนุษย์มันเป็นอย่างนี้มันถูกโปรแกรมมาเรียบร้อยไม่ไม่ถึงมันเหมือนคล้ายๆเทอร์โมมิเตอร์นึกออกป่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่เทอร์โมมิเตอร์เขาเรียกอ่าอะไรวะ เทอร์โมสแตทเทอร์โมสแตท
อ่าอ่าใช่ใช่
เทอร์โมสแตทคือสมมติคุณตั้งตั้งอุณหภูมิไว้ใช่ไหมที่ ยี่สิบเจ็ด
อือหือ
เอ่อหรือยี่สิบสามดีกว่ายี่สิบสามมันหนาวมากยี่สิบสามหรือยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ดนี่หนาวพอสมควรเลยล่ะ เวลาอะไรที่มันเกินสมมติแดดเข้ามาเว้ยแดดแดดเข้ามา มันก็จะเร่งให้มันเร่งแอร์ก็จะเร่งให้มันถึงยี่สิบเอ็ดให้ได้ นะเพราะถ้าเกิดอุณหภูมิมันขึ้นเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดปั๊บแอร์มันก็จะเร่ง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 จนให้มันกลับมาที่ยี่สิบเอ็ดในห้องนั้น เหมือนกันความสำเลเวลความสำเร็จของคุณถ้า ความเอ่ออะไรอะ ระดับความสำเร็จของคุณของเรามันจะเท่ากับ ระดับที่เราตั้งไว้
ตั้งไว้
มาตรฐานที่เราตั้งไว้และโปรแกรมที่คุณมีตั้งแต่เด็กโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือเปลี่ยนโปรแกรมตัวเอง
อืม อือหือ อืม
คำว่าเขียนข้อหนึ่งคือสะกดจิตมันอาจจะดูแปลกๆแต่มันก็คือการเปลี่ยนโปรแกรมตัวเอง
อือหือ
แล้วเปลี่ยนโปรแกรมตัวเองทำไงก็คือ อย่างแรกนะที่ดรบรูซลิตตันบอกแล้วผมก็สอนเรื่องนี้มาตลอดนะคือ เวลาผมเอาอะไรมาสอนเนี่ยมันจะถูกพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์มาเรียบร้อยมันจะไม่มีการแบบเลื่อนลอยเอ่อแล้วก็ อุปโลกขึ้นมาหรือไม่มีหลักฐานสนับสนุนมันต้องเป็นวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะบัณฑิตถึงจะเอามาพูดไม่งั้นมันก็เสียชื่อ คนอย่างผมใช่ไหมอ่ะข้อหนึ่งคือ
เปลี่ยนโปรแกรมตัวเอง
เปลี่ยนโปรแกรมตัวเอง
อืมเข้าใจง่าย
ก็คือสะกดจิตสะกดจิตตัวเองก่อนนอน นะ
อือหือ
อันที่สองอันเรื่องนั้นผมสอนรายละเอียดไว้ในเอ่อเรื่องเอ่อเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์นะครับ ข้อสองคือ เอ่อที่ดรบรูซลิปตันบอก ข้อสองคืออะไรวะ อ๋อ self talk โอเค self talk ก็คือการพูด สั่งตัวเองตลอดเวลา ข้อดีของเอ่อผมเล่าให้ฟังหนังหนังสือสิบคัมภีร์ใช่ไหมที่มันเปลี่ยนชีวิตผมตอนอายุสิบสี่ มันเจ๋งอย่างหนึ่งคือคุณสังเกตมาบางคนเนี่ยอ่าน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง บางคนอ่านหนังสือ how to ตั้งเยอะไม่ไม่เปลี่ยน คุณเคยเห็นคนพวกนั้นป่ะเรียนทุกคอร์สเรียนร้อยคอร์สหลายคอร์สทำไมไม่เปลี่ยน เพราะเรียนปั๊บก็ลืม เรียนผ่านๆบางคนเป็นนักเรียนอาชีพด้วยซ้ำเจอคนแบบนี้เยอะมาก คนชอบเรียนเสพติดการเรียนอ่ะเรียนคือคือ เรียนก็ดีเป็นเรื่องดีนะผมไม่ได้บอกไม่ได้ว่าไม่ดีนะแต่เรียนแล้วไม่ได้เอาไปทำไง เรียนแล้วกลายเป็นคนนักเรียนแต่ไม่ทำ พอไม่ทำปุ๊บเขาไม่กลายเป็นคนนั้น เขาไม่กลายเขาบอกเดี๋ยวกูขอเรียนคอร์สนึงเฮ้ยเดี๋ยวกูขอเรียนคอร์สนึงเรียนคอร์สยิง ad เดี๋ยวขอเรียนคอร์สยิงนี่อีกยิงยิงยิงโน่นอีกยิงเอายิงอะไรกันนะกันหนาแต่เคยเห็นป่ะคนแบบเนี้ยที่ขอเรียนไปทั่ว
เรียน เรียนอย่างเดียวยังไม่เคยยิงเลย
ใช่ เรียนอย่างเดียวไม่เคยยิงไม่เคยทำคอนเทนต์ไม่เคยทำอะไรเลยในใน ขอเพราะทุกครั้งที่เรียนจบเขาจะบอกยังรู้ไม่พอเดี๋ยวขอเรียนอีกคอร์สนึง
เรียนไว้ก่อน อืม
แล้วก็ไปเรียนกับอาจารย์คนนั้นอีกสรุปผลงานไม่มี ผลงานไม่มีในใน คือคุณผมคุณต้องมีข้อแม้เลยคือว่า เรียนแล้วเนี่ย ผมมีข้อแม้ตอนผมไปเนี่ยแชร์เทคนิคอันหนึ่งนะเนี่ยผมไปอ่านของดรบรูซลิปตันเนี่ย โคตรจะเจ๋งเพราะว่ามันตรงกับที่ผมคือนักวิทยาศาสตร์คนนี้เป็นที่เคารพไง ก็เลยเหมือนกับว่าผมกล้าเอามาก็คือสิ่งที่ผมสอนเนี่ย มันสอดคล้องกับเขาแบบเพียงแต่เขาอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ ผมก็เลยเอามาอธิบายอีกรอบหนึ่งอันที่สามคือ self talk อันที่เอออันนี้
อันที่สอง
อันที่สามนะผมจะบอกได้เลยทำไมผมถึงเป็น conductor ตอนผมอายุยี่สิบสามเนี่ยผมไปเรียนที่เมืองนอกใช่ไหมเรียนที่อเมริกา แล้วก็เพื่อนๆในชั้นน่ะ คือตอนเราไปอเมริกาเราก็เสียวๆเหมือนกันนะเหมือนโหเขาคงเก่งกว่าเราเยอะเว้ยกูมาจากเมืองไทย เออ เราก็ไม่ได้แบบพื้นฐานดนตรีแน่น เขาคงเก่งกว่าเราเยอะเลยเว้ย ก็ไปถึงก็เจอคนเก่งนะคืออเมริกานี่คนเก่งเยอะมากผมบอกได้เลยแบบ ถ้าคุณแบบ ไปอเมริกาแล้วคุณไปเรียนมหาลัยแบบ top top นะ คุณจะต้องว้าวกับมันสมอง genius คืออเมริกานี่เป็นศูนย์รวม genius เวลาคุณไปอยู่มหาลัย top top เนี่ย แม่งเป็นศูนย์รวม genius อะคือเราเราไปแล้วเราแบบรู้สึกหนึ่งรู้สึกถ่อมตัวลงสองรู้สึกแบบอยากอยากเสพอะอยากเสพไอ้ที่พวกเขาอยากไปตักสมองของอยากไปรู้จักเพื่อนๆทุกคนอยากไปรู้จักอาจารย์อยากไปรู้จักอะไรที่แบบเฮ้ยทำไมพวกนี้มันฉลาดขนาดนี้เราก็อยากจะไปแบบตักสมองของเขามา แล้วข้อสามข้อข้อสามที่ผมจะแชร์กับพวกคุณก็คือเวลาผมไปที่อเมริกาเนี่ยแล้วผมอยากจะก้าวหน้ากว่าเขาเนี่ยถึงแม้ในหมู่คนเก่งทั้งหมดนะ ทำไมอยากอยากผมอยากจะก้าวหน้าเขาผมทำไงรู้ป่ะ ใช้ทุกอย่างทันที ที่เรียน ใช้ทุกอย่างทันที ที่เรียน ผมทำอย่างนี้ทุกวัน อาจารย์สอนอะไรมากูใช้เลยกูลองเลยกูหาวิธีทำลองที่มันกูจะได้จับ ทุกอย่างคือผมหิวมากอยากจะเป็น conductor ระดับโลกเร็วไง เพื่อนๆบางคนเนี่ยโอเคมีบางอย่างที่เขาก้าวหน้ากับผมเก่งกับผมก็มีบางเรื่องนะเอ่อ บางคนจำความจำดีกว่าบางคนแบบเอ่อมีพื้นฐานดีกว่าบางคนแบบพูดภาษาอังกฤษดีกว่าบางคนแบบ เยอะแยะแต่ผมตั้งธงไว้ละกูต้องประสบความสำเร็จที่สุดในชั้นนี้ ทุกอย่างที่อาจารย์สอนผมแบบจำแล้วเอามาใช้ทันที จำอย่างเดียวไม่โอเคนะทุกคนท่องจำอย่างเดียวไม่โอเค เพราะคุณจะลืม แต่ผมใช้ทุกอย่างที่เรียน เรียนอะไรปุ๊บกูใช้กูกลายเป็นคนนั้นในวันนั้นเลยพูดง่ายคือผมพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองทุกวัน เร็วแบบต้องเร็วอ่ะ นี่มันจะแก้ปัญหาของพวกคุณคนหลายคนนะที่เป็นนักเรียนอาชีพ ผมเจอมาเยอะมากเป็นนักเรียนอาชีพเดี๋ยวขอเรียนตรงนั้นหน่อยเรียนตรงนี้เรียนตรงนั้นเรียนตรงนั้นเรียนตรงนี้ไม่เก่งสักที เข้าใจเปล่าคุณต้องตั้งตัว แล้วผมบอกเคล็ดลับเลยอีกอย่างหนึ่งคุณคุณลองคิดภาพอ่ะคนไทยส่วนใหญ่ไปอเมริกาเนี่ย เขาไม่ได้เป็น top ของคลาสนะส่วนใหญ่นะบอกคนเก่งๆก็มีนะ ดรสุชัดวีเนี่ยคนดรเอคุณเคยไปดูว่าผมคนคนนี้ผมชอบมากเลยเป็นคนไทยที่เก่งมาก เรียนเป็นเอ่อเป็นคณบดีที่วิศวะที่เอ่อ น่าจะลาดกระบังนะ แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่ไปที่นั่นเขาคิดว่าตัวเองตัวเล็กไงดูภาษาอังกฤษไม่ดีก็เลยคิดว่าสู้เขาไม่ได้แต่จริงๆแล้วเราเราเก่งกว่าเขาเราเรามันสมองก็ไม่แพ้กันอ่ะ ถ้าเพียงแต่ว่า ส่วนใหญ่ถูกโปรแกรมมาเรียบร้อยไงว่าเราสู้เขาไม่ได้ภาษาเพราะภาษาอังกฤษถูกโปรแกรมมาเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเนื้อหาการเรียนเราสู้เขาได้อยู่แล้ว นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเจอ ฉะนั้นผมถึงแบบ ตั้งธงเลยกูต้องเก่งที่สุดและต้องเก่งที่สุดในประเทศในรุ่นเดียวกันกูต้องเก่งที่สุดในอเมริกา คือตั้งธงไว้ตั้งแต่นั้นเลยปั๊บเหยียบก็เหยียบพื้นที่อเมริกากูคิดไว้เลยฉันจะต้องเก่งที่สุด ฉันจะต้องแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงเพราะผมอายุยี่สิบห้า ผมเป็นคนเดียวที่ เป็น conductor ที่อายุน้อยที่สุดในอเมริกาที่ได้งานเจ๋งอะที่ได้งานที่สำคัญอะ conductor ที่อายุน้อยที่สุดในอเมริกาจบปุ๊บได้งานทำเลยนี่ไม่ค่อยเจอนะไม่มีแทบจะไม่มีเลยเก่ง อ่า ไม่ได้อวดไม่ได้อวดอะไรกันเยอะแยะนะแต่ว่า ข้อสามที่จะสอนคือคุณต้องใช้ทุกอย่างที่เรียนคือฝึกทันทีทำให้มันเป็นตัวคุณอะ ถ้ายกตัวอย่างถ้าผมสอนสมมติว่ามีคนหนึ่งเข้ามาโค้ชกับผมเนี่ย ถ้าผมโค้ชกับผมเนี่ยแล้วเจอตัวนะ แล้วผมบอกว่า ยืนเอ่อครั้งพยายามยืนให้หลังตรง พยายามยืนให้หลังตรงเดินแบบสง่า แล้วผมก็สอนโชว์ให้ดูว่าเดินยังไง แปลว่าอะไร แปลว่าคนคนนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่มีทางกลับไปอย่างเดิมอีกแล้วเพราะอาจารย์สอนมา แต่มันก็ยังมีลูกศิษย์บางคนที่ข้างหน้าเห็นก็ยังเป็นแบบเดิมอาจารย์ต้องพูดอีกรอบหนึ่ง แล้วงี้เมื่อไหร่จะพัฒนา แล้วครั้งที่สามเจออีกพูดอีกรอบหนึ่ง เมื่อไหร่อาจารย์เบื่อแล้วไม่อยากพูดแล้ว พอครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าลูกศิษย์คนนี้สงสัยมันไม่ก้าวหน้าว่ะถ้าระดับพี่ต้องระดับผมต้องพูดหลายๆรอบนี่คือ เขามีอะไรที่ต้องพัฒนาตั้งเยอะทำไมต้องให้พูดหลายรอบอันนี้แหละคือ มันเป็นข้อข้อข้อแตกต่างเลยระหว่างลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จแบบเร็วมากกับลูกศิษย์ที่บางคนที่แบบยังกระเตื้องกระเตื้องกระเตื้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆอยู่ ชาตินี้ก็แบบ ผมเป็นก็คือในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้และในโลกที่คนพัฒนาเร็วกันขนาดนี้ เก่งเร็วขนาดนี้เนี่ยแข่งไม่ได้หรอกเขาแข่งกับใครไม่ได้ ถ้าช้าขนาดนั้น